สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ เราจะ มาพบกันใน เสรีDrawing เสรี Drawing อุปกรณ์เราแนะนำอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษ จะเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือ80 ปอนด์ก็ได้100 ปอนด์ให้เป็น100 ปอนด์เรียบ แล้วก็กระดานวาดรูป ดินสอ EE ยางลบ หรือถ้าเรายังไม่ถนัดการใช้ EE ในการร่างรูปเราก็ใช้พวกดินสอกดหรือดินสอ ที่มีค่าความเข้มต่ำ พวก HB หรือ 2B ไปก่อน ทีนี้เราได้อุปกรณ์แล้ว เรื่องแรกพื้นฐานของการเรียน Drawing ก็จะเป็นเรื่องของเส้น และรูปร่างรูปทรง เส้น ก็เหมือนที่เราเรียนไปแล้วเส้นก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปลักษณะของเส้นก็จะแบ่งเป็น เส้นตรง เส้นตรงแนวตั้ง เส้นเฉียง เส้นตรงแนวนอน เส้นโค้ง เส้นคลื่น หรือเส้นหยัก นี่คือคร่าวๆของเส้น ที่เราจะใช้ในการ drawing เส้นจะแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆแค่2ประเภทก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้ง เส้นตรงก็ คือพวกนี้เลยครับเส้นตรงแนวตั้งเส้นเฉียงเส้นตรงแนวนอนเส้นหยักพวกนี้คือเส้นตรงส่วนเส้นโค้ง ก็จะเป็นจะโค้งขึ้นโค้งลง หรือเส้นขด พวกนี้จะอยู่ในประเภทของเส้นโค้ง พวกนี้อยู่ในประเภทของเส้นโค้ง ทีนี้ อย่างที่บอกเส้นเป็นทัศนธาตุที่ก่อให้เกิด รูปร่างรูปทรง ก็ พื้นฐานของการ drawing จะใช้เส้นเป็นหลักเส้นทำให้เกิดน้ำหนักทำให้เกิดมิติทำให้เกิดรูปร่างรูปทรง ทีนี้ เราก็มาดูเรื่องของ รูปร่างรูปทรง เรามาดูลักษณะของรูปร่างรูปทรง รูปร่างรูปทรงจะแบ่งออกเป็น รูปร่าง กับรูปทรง รูปร่างจะมีลักษณะ 2 มิติ 2 มิติยังไง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ารูปร่าง สี่เหลี่ยม รูปร่างจะประกอบไปด้วย ความกว้าง กับความยาว ความกว้าง ความยาว ต่อไปรูปทรง รูปทรงจะ เพิ่มขึ้นมา เป็น3มิติ ซึ่งประกอบไปด้วย ความกว้าง ความยาว และ ความลึก เนี่ย อันนี้คือรูปทรงจะมีลักษณะ 3 มิติ ตัวหนึ่ง สามเหลี่ยม ก็มีแค่ความกว้าง ความยาวหรือความสูง ถ้าเป็นรูปทรงก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือส่วนนี้ ส่วนที่เขาเรียกว่าความลึกหรือความหนา ครับผม ครับผม ทีนี้เราดูรูปร่างรูปทรงของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปคร่าวๆแล้ว สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ทีเนี้ย ที่ส่วนใหญ่ที่นักเรียนจะทำกันไม่ค่อยได้ก็คือวงกลม ทีนี้เรามาดูวิธีการวาดวงกลมกันก่อน อันดับแรกในการวาดวงกลม นักเรียน แบ่งออกเป็น ลักษณะนี้ เหมือนกากบาทเลย โดยแบ่ง สมมุติว่าตัวเนี้ย ยาว 10 เซน ยาว 10 เซน ตัวข้างล่างก็จะต้องมีความยาว 10 เซนเท่ากัน ทีเนี้ย ในลักษณะ ของการแบ่งครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็น 5 เซน สองข้างก็จะเป็น 5 5 5 ทีนี้ เรา ไม่ต้องวัดใช้บรรทัดวัด เราใช้ สายตาเรากะเอาคร่าวๆได้ ทีนี้เราได้ ลักษณะของกากบาทแล้ว เราลากจากจุดจุดหนึ่ง ไปหาจุดจุดหนึ่ง นักเรียนก็ดูมันก็จะได้เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส มองดูคร่าวๆนะครับถ้ามันไม่จัตุรัสมันก็จะทำให้รูปไม่กลมนักเรียนก็ปรับไปได้เรื่อยๆ สำหรับนักเรียนที่ยัง ไม่มีความชำนาญก็มาสเตอร์ก็อนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้ ต่อไป จุดนี้ ที่ตรงมุมของสี่เหลี่ยมแต่ละมุมนักเรียนขีดเส้นตรงไปเลย เรียงกันไปเลย นักเรียนก็จะได้ เป็นลักษณะนี้เป็นวงเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสซ้อนกัน2อัน มีอันใหญ่กับอันเล็กที่อยู่ข้างใน นักเรียนก็ลากจากจุดจุดหนึ่งไปจุดจุดหนึ่ง ไปเรื่อยๆโดยการใช้เส้นโค้ง ให้มันอยู่ ใน ช่องนี้ ลากจากจุดนี้มาจุดนี้ แล้วก็จุดต่อไปจุดนี้ ลากวนไปเรื่อยๆโดยการให้เส้นโค้งมันโค้ง ต่อเนื่องกัน คร่าวๆนะครับ ทีนี้ ประโยชน์ของไอ้สี่เหลี่ยมพวกนี้ มันคืออะไรมาสเตอร์เขียนวงกลมเลยได้ไหม ถ้านักเรียนมีความชำนาญแล้วนักเรียนเขียนได้แต่ถ้านักเรียนยังไม่มีความชำนาญนี่คือการเขียนวงกลมที่ง่ายที่สุด เราจะกลมไหมถ้าเรามองด้วยสายตาถ้า กลม ก็โอเคแต่ถ้าเกิดทำยังไงก็ไม่กลมนักเรียนลองเช็คจากช่องว่างที่ เกิดเป็นช่องว่างพวกนี้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะเกิด พื้นที่ว่างที่มันเท่ากัน เนี่ย พวกนี้ นักเรียนดูจากตรงนี้ หรือไม่ก็ดูจากโค้งข้างในก็ได้พวกนี้ เนี่ยอย่างอันนี้แคบไปแคบไปนักเรียนเพิ่มให้มันหนาขึ้นเนี่ยเช็คจากพวกนี้ เนี่ย นักเรียนก็จะได้วงกลม จะวงเล็กวงใหญ่ทำไมถึงมาสเตอร์วงเวียนก็มีทำไมไม่ใช้วงเวียน สมมุติว่านักเรียนต้องมาเขียนงานในขนาดที่มันเป็นขนาด A1 หรือ A2 ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งวงเวียนไม่สามารถจะ กางได้กว้าง หรือออกวาดรูปนอกสถานที่ไม่สามารถจะพกอุปกรณ์ไปได้นี่คือวิธีการเขียนวงกลมที่ ง่ายที่สุด เวลาเราร่างภาพเราร่างเบาๆนะครับถึงเวลาเราลบเราก็ลบส่วนที่เราไม่ใช้ออกไปส่วนที่เราไม่ใช้ก็คือพวกนี้ นี่คือ ส่วนที่เราไม่ใช้ แต่ถ้าเกิดเราร่างเบาๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องลบเราก็สามารถ drawing สร้างน้ำหนักแสงเงาทับไปได้เลย นักเรียนก็จะได้วงกลมที่ค่อนข้างกลมถ้าตรงไหนมันไม่กลมนักเรียนก็ปรับ ค่อยๆปรับไป มันก็จะได้วงกลมที่ค่อนข้างกลม เรียบร้อยสำหรับการร่างภาพวงกลม ครับผม